สวัสดีค่ะ วันนี้ตามน้องไปดูงานนะคะ ที่อำเภอสามชัยนะคะ ก็ไปรวมตัวกันที่สำนักงานก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมวัคซีนลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับน้องวัวน้องควายนะคะ อันนี้ก็ออกเดินทางไปหมู่บ้านแล้วค่ะ ไปถึงนะคะ คอกแรกนะคะ เป็นน้องวัวค่ะ ก็เล่นเราซะแล้วนะคะ ดีดโชว์ไปเลยจ้า โห แต่ละตัวกว่าจะฉีดยาได้ก็ยากเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องบอกว่าอ่าสัตวบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ อ่า ปศุสัตว์เนี่ยมาฉีดวัคซีนให้สองตัวนะคะ คือตัว แลมฟรีกับตัวมือเท้าปากนะคะ อันนี้ก็เป็นคอกสองแล้วนะคะ ก็คือแต่ละคอกใช้เวลาเดินทางไกลกันมากค่ะ อันนี้เป็นน้องควายนะคะ กว่าจะตามมาเข้าคอกได้ก็คือนู่นจ้า ไปเข็นกันมานะคะ จากบริเวณที่ไปปล่อยให้กินหญ้าค่ะ น้องก็สะดิดสะดิ้งนิดนึง คอกนี้สวยงามมากจ้ะ คอกที่สี่นี่ชอบมาก เพราะเขาปล่อยลงไปดำผุดดำว่ายในน้ำแล้ว แล้วกว่าจะตามขึ้นมาผูกที่ต้นไม้ได้ก็คือยากจ้ะ เพราะไม่ใช่เวลาที่น้องควายเขาจะกลับ เขาก็จะไม่ค่อยขึ้นมานะคะ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าน้องมีเวลาเป็นของตัวเอง และเทคนิคของพี่เจ้าหน้าที่นะคะ น้องเซมาเราเซหนีนะคะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เดินทางกันต่อจ้า คอกนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่เขาเลี้ยงน้องวัวหลายตัวนะคะ เขาก็จะทำเป็นเอารถมากั้นค่ะ แล้วก็ต้อนเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรียงแถวเข้าไปในช่องค่ะ ทีนี้น้องก็จะอยู่กันได้เรียงตัวเลยค่ะ เราก็คอยยกไม้ปิดประตูเข้าปิดประตูออกนะคะ ทีนี้ก็จะมีแบบตลกตลกนิดนึง ด้วยความที่น้องบางตัวเขาหันหลังเข้าไปค่ะ ทีนี้เขากลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไม่ได้นะคะ น้องก็ต้องถอยหลังออกจ้ะ เราก็ต้องคอยไล่นะคะ ซึ่งน้องก็ไม่ค่อยจะถอยจ้ะ เพราะว่ามันหันหลังอยู่น้องมองไม่เห็นนะคะ จะเดินหน้าถอยหลัง จะออกได้แต่ละตัวนะคะ พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเวลาฉีดวัวเนี่ยให้ระวังด้านข้างวัวจะเตะนะคะ แล้วดูแบบแต่ละตัวคือแรงเยอะมากตอนที่โดนจิ้มนะคะ แล้วนี่คือทุกตัวโดนกันตัวละสองเข็ม ก็คือเข็มแรกอ่ะจะไม่เท่าไหร่เพราะน้องยังไม่รู้ตัว พอเข็มสองน้องจะระแวงค่ะ ก็จะฉีดยากและเข็มสองเพราะน้องจะเริ่มแบบ เอาขามาเคลียร์สะกิดเราแล้ว หรือว่าแบบดีดหนีนะคะ เราก็คือวัวกระโดดได้จ้า โดดสูง นี่บางตัวก็คือพยายามมุดช่องด้วยนะ เออ น้องมีความสามารถ อันนี้เจ้าหน้าที่จะฉีดง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องเล็ก แล้วก็จำได้ด้วยว่าฉีดตัวไหนแล้ว ฉีดเสร็จก็ปล่อยออกไปจ้ะ ไปเดินทางกันต่อ เคยได้ยินแต่กวางผาเลียงผาอยู่บนภูเขานี่จ้ะ อีฉันต้องขึ้นไปหาวัวเขาวัวผานะจ๊ะ เพราะว่าเขาได้ปล่อยไปกินหญ้านะคะ บน เขาค่ะ ไปตามมาผูกให้ที่ต้นไม้นะคะ แล้วคือน้องบางตัวจ้า ยิ่งตัวผู้อ่ะก็คือจะเป็นแบบคึก เขาเรียกวัวถึกควายถึก มันจะแบบดีดอ่ะ แล้วแรงเยอะมาก นี่กว่าจะตามจับเจ้าไมโลมาได้นะคะ ก็คือลีลาไม่ยอมให้จับ แล้วแรงก็เยอะ กว่าจะจับมาผูกมามัดได้นะคะ แล้วก็คือนางก็สะดิดสะดิ้งจ้า อันนี้ก็อีกคอกหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือน้องก็จะ <laughs> เด้งซ้ายเด้งขวานิดนึงนะคะ ส่วนควายพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเป็นน้องควายเนี่ยจะต้องระวังเขา คือน้องอ่ะจะไม่สู้หรอก จะหนีแต่เขาบางทีมันจะขวิด ปัดมาโดนอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็ถ้าน้องบางตัวเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีไม้ฉีดระยะไกลนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทุ่นแรงแล้วก็เซฟความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ
อันนี้ยังเป็นลูกควายเหรอ ลูกควายเกิดยังเนี่ย
ปิดจ็อบค่ะ ฉีดเด็กๆเสร็จแล้วบ่ายโมงพอดีนะคะ ฝนก็จะตกพอดีค่ะ ไปหาข้าวกินกันนะคะ แล้วก็เป็นอันจบงานลงพื้นที่วันนี้ค่ะ หน้าอีฉันก็คือแทบไม่เหลือสีสันอะไรค่ะ เป็นเมือกไปหมดค่ะ หยามมาก บ๊ายบาย วันนี้สนุกมากค่ะ